สวัสดีครับจับจุดเทรดวิดีโอนี้จะมาคุยต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนนี้วิดีโอก่อนนี้ได้คุยเรื่องหนึ่ง Dealing Range พี โอ ไอ ใช่ปะ แล้วก็ยกตัวอย่าง พี โอ ไอ บางอย่างคือ Order Block Breaker Block Mitigation Block ที่เริ่มอธิบายบางส่วนแล้ว ดังนั้นวันนี้จะมาคุยคุย คุยคำหนึ่งที่มักจะยินประจำครับคือคำว่า Premium กับ Discount นะครับ คือ Premium กับ Discount เบื้องต้นง่ายๆเรากำหนดจาก Dealing Range เราอย่างเช่นอันเนี้ย ผลตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้ dealing range เรากำหนดยังไงหนึ่ง dealing range เบื้องต้นเราต้องการให้ ราคา range ตัวนั้นราคามี new high new low ตัวเองหรือทำ new high new low ใหม่ใช่ป่ะแล้วก็ break structure คุณดูอย่างตัวนี้ป่ะนี่ high ราคา break high ใช่ป่ะนี่ high แล้วตามด้วย break low เห็นไหม break high break low แล้วก็ deal dealing range อย่างน้อยสุดต้องมีกำหนดมี range ตัวเองใช่ป่ะ ดังนั้นเราวัดระยะ high low ตัวนี้ระยะ high low ตัวนี้ระยะ high low ตัวนี้ ระยะ high ระยะ low ใช่ป่ะนี่คือระยะ high ระยะ low แล้วเราแบ่งครึ่ง range ตัวนี้ใช่ป่ะแบ่งครึ่งเช่นสมมติว่าเราแบ่งครึ่งตัวนี้ แบ่งครึ่งตัวนี้แบ่งครึ่งตัวนี้แบ่งครึ่งตัวนี้เราแบ่งครึ่งตัวนี้แบ่งครึ่งตัวนี้ ครึ่งบนครึ่งล่างนี่คือพูดภาษาง่ายนะครับ ครึ่งบนนี่ครึ่งบนนี่เขาเรียกว่า Premium ใช่ป่ะด้านล่างเลยคือเรียกว่า discount ใช่ป่ะคือพูดง่ายๆคือแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างเนี้ย ถ้าเราต้องการจะ sell ใช่ป่ะเราต้องการจะ sell เนี่ยเราต้องการจะ sell ที่ premium ใช่ป่ะ buy ที่ discount ใช่ป่ะเนี่ยเนี่ย sell ที่ premium buy ที่ discount ใช่ป่ะ ดังนั้นเวลาเราเรานิยามตัวนี้ เรานิยามตัวนี้เราก็หาจุดเข้าเทรดใช่ป่ะเราหาจุดเข้าเทรดตาม ตามตาม premium discount เราใช่ป่ะ premium discount เราอย่างเช่นอย่างเช่นผมตัวอย่างเช่นอ่ะ ตัวอย่างเช่นผมตีในตัวนี้อ่า tool ผมก็จะตีอย่างนี้ tool ผมสมมติว่า tool ผมตี กรอบสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตีกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้ tool ผมผมก็จะ mark mark ตัวนี้เป็น premium discount อย่างเช่นตัวนี้เป็น ดี อาร์ หรือ dealing range ใช่ป่ะ dealing range อ่ะ dealing range ผมได้ dealing range แล้วตัวนี้อ่ะ ผมได้ไหมผมได้ dealing range ตัวนี้อ่ะ ผมได้ dealing range ตัวนี้ไอ้ tool ผมตัวนี้มันก็จะแบ่งครึ่งให้แบบมันก็จะแบ่งครึ่งให้ เนี่ย มันก็จะแบ่งครึ่งให้ tool ผมก็จะแบ่งครึ่งให้ใช่ป่ะเนี่ยแบ่งครึ่งให้นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเส้นตัวนี้คือเส้นที่แบ่ง premium กับ discount ใช่ป่ะแล้วก็นี้นี่คือจุดที่ผมโฟกัสคือ break high break low ใช่ป่ะอย่างเช่นตัวนี้อ่ะเราดูอย่าง tool ตัวนี้ break high ขึ้นมา break low ลงมาแล้วก็กำหนดใช่ป่ะอย่างตัวนี้เราก็ได้ตัวนี้เราเรียกว่า อ่า ส่วนบนคือ Premium คือด้านล่างคือ discount แล้วก็เวลาเทรนใช่ป่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยราคาขึ้นเงี้ย คุณได้ไหมมันเบรกลงเงี้ยเบรกลงเงี้ยเบรกลงเงี้ย เบรกลงเนี้ยเราควรจะเทรดให้สัมพันธ์ก็เรียกว่าเทรดให้สัมพันธ์กับ ตัวนี้ตัวนี้อ่าผมพูดง่ายๆเทรดให้สัมพันธ์กับอ่า dealing range คุณ ใช่ปะวิธีการเทรดเบื้องต้นง่ายๆเทรดให้สัมพันธ์กับ dealing range คุณ แล้วใน dealing range คุณคุณแบ่งครึ่งเพื่อหาจุดเข้าเทรดจุดเข้าเทรดเราก็เรียกว่า อ่า พี โอ ไอ หรือถ้าในเชิงเทคนิคเขาก็เรียกว่า Array ใช่ปะอย่างเช่นตัวนี้ถ้าพูดให้เต็มๆคือชื่อนี่คือ Premium Discount คือ พี ดี แล้วก็ Array คือ พี ดี Array ก็หาจุดใช่ปะอย่างเช่นในตัวอย่างตัวนี้ อย่างเช่นในตัวอย่างตัวนี้เราลงมาเราจะเห็นหนึ่ง order block ตัวนี้ป่ะเนี่ย order block เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือ order block order block เราเห็นอยู่ตรงนี้ป่ะคุณเห็นไหมตัวนี้ราคา ลงมาแล้วขึ้นไป ตัวนี้ก็เป็น order block ตัวหนึ่งใช่ป่ะตัวนี้ก็ breaker ว่าตัวนี้ถ้ามาเทียบตัวนี้ก็เป็น breaker อ่า breaker หรือตรงนี้ก็ได้บางคนก็นิยามตรงนี้ สมมุติว่าถ้าเรา ตี ผมอยากผม mark order block ก่อนนะ mark order block ตัวนี้ order block ตัวนี้นะครับอ่า แล้วตอนที่ราคาลงมานี่คือ fair value gap นะครับ fair value gap อ่า fair value gap แล้วก็ตอนที่ราคา break structure ไงอ่าผมเป็นนี่นี่บล็อกหนึ่งอ่ะนี่บล็อกหนึ่งเพราะราคาเบรกตัวนี้เองป่ะ อ่า fair value gap มา แล้วก็ผมเบรกอีกอีกบล็อกหนึ่ง บล็อกหนึ่งอยู่ตัวนี้ คุณเห็นไหมว่าหนึ่งที่ผมบอกประจำหนึ่งเวลาเราดูเสร็จใช่ป่ะเราต้องการดูตัวนี้ displacement ใช่ป่ะ เราต้องการกำหนดนี้ให้ออกคือ trading range หรือ dealing range ดังนั้น key หลักเราต้องหาตัวนี้ออก หาตัวนี้ออกเพื่อ break structure ตัวนี้ล่า liquidity ใช่ป่ะดังนั้นเวลาคุณเทรดคุณต้องหาคอนเซปต์ตัวนี้ เนี่ยล่าตัวนี้แล้วทำ low ตัวนี้ใช่ป่ะเนี่ย range ตัวนี้ dealing range ตัวนี้นี่คือ โอกาสในการเทรดคุณจะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณเทรดให้สัมพันธ์กับตัวนี้ คุณหาจุดเข้าเทรดนี่คือจุดเข้าเทรด คุณแบ่งครึ่งใช่ป่ะนี่แบ่งครึ่ง Premium Discount เนี่ย Premium Discount ดังนั้น คุณเน้นลงตัวนี้ คุณควร sell ที่ Premium ใช่ป่ะคุณ sell ที่ Premium คุณก็ดูจุดที่เข้าเทรดหนึ่งมีอะไรหนึ่ง Fair Value Gap อ่า Fair Value Gap ใช่ป่ะ เบเกอร์คุณตัวนี้ Order block คุณตัวนี้เห็นป่ะ ดังนั้นจุดโอกาสในการก็เทรดคุณตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปใช่ป่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปตั้งแต่ตรงนี้ถ้าแบ่งขึ้นตรงนั้นดังนั้นคุณเห็นว่า ยิ่ง retest มากโอกาสเทรดในการยิ่งสูงใช่ป่ะเราพูดง่ายๆนะ เนี่ยคุณเห็นไหมว่าราคาก็จะมาโต้ตอบตรงที่ order block คุณพอดีป่ะเบรกเพราะทำไมคุณดูอย่างตัวนี้ react ไหม react นะป่ะ react แต่ตรงนี้เห็นป่ะตรงนี้มี ตอนที่ราคาดันขึ้นไปมี order block ตัวนี้ทำ new high บอกตัวนี้ ดังนั้น ตัวต้านหรือ ที พี แรกอยู่ตรงนี้ป่ะ ที พี แล้วคุณอาจจะ buy ตรงนี้ คุณอาจจะ sell ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันไม่ดีไง เพราะเราต้องการที่ sell มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นมา แต่มันมีจุดเข้าเทรดคือเบเกอร์กับ เอฟ วี จี แต่เทรดตรงนี้ด้วยความระวังใช่ป่ะเทรดตรงนี้ด้วยความระวังเพราะหนึ่ง อาจจะเป็นวิธีการที่เขา engineer สร้าง liquidity เพื่อให้ตัวนี้ทำงานดีอ่ะอย่าลืมนะเวลาเราเทรดอย่างนี้ใช่ป่ะตัวไหนไม่ใช่ราคาวิ่งไปอย่างนี้ ตัวหนึ่งที่จะทำให้ราคาทำงานดีคือต้องสร้าง liquidity สร้าง liquidity อย่างนี้เขาเรียกว่าปูทาง หรือ engineer liquidity เพื่อ liquidity พวกนี้ liquidity พวกนี้จะทำให้ราคาความเป็นไปได้สูงที่ราคาวิ่งลงมาง่ายนั่นนั่นคือนั่นคือส่วนส่วนสำคัญในการเพิ่มความเป็นไปได้ของ trade setup เราใช่ป่ะนี่คือหลักการใช่ป่ะดังนั้นเวลาเราดูอย่างเงี้ยนี่คือ Premium Discount ใช่ป่ะโดยหลักการเบื้องต้นเราควรจะอย่างเช่นตัวนี้ เราควรจะ sell ที่ dis อ่า premium ใช่ป่ะเราก็หาจุดเข้าเทรดมีอะไรบ้างอย่างเช่นผมตัวอย่างเช่น หาจุดเข้าเทรดอย่างเช่น P O I เรามี breaker mitigation block อ่า order block อย่างนี้เป็นต้นใช่ป่ะ fair value gap อย่างนี้เป็นต้นนี่คือหลักการนะครับ ดังนั้นนี่คือเวลาคุณเทรดคุณต้องหาแบ่งครึ่ง dealing range คุณด้วยหลัก concept ของ Premium Discount และหา P O I หรือ P D Array เพื่อเข้าเทรดตามตาม setup คุณว่าคุณ setup คุณนั้น หรือ dealing range คุณนั้นมันเป็นขึ้นหรือลงนะครับ นี่คือหลักการ Premium Discount เบื้องต้นนะครับ อย่าลืมกด Like กด Share เพื่อรอติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ